เจ็ท ณัฐพงศ์ลูกชายจิ๋มมยุรฉัตรโพสต์ชี้แจงประเด็นขัดแย้งเรื่องทรัพย์สิน จากกรณีการประกาศราชกิจจานุเบกษาที่ระบุให้นางมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชอยู่ในความอนุบาลของลูกชาย เจ็ท ณัฐพงศ์กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางทำให้เกิดความกังวลของแฟนๆ รวมถึงกระแสข่าวเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว ซึ่งหลายข้อมูลคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง เพื่อความชัดเจน เจ็ท ณัฐพงศ์นั้นจึงออกมาโพสต์ชี้แจงด้วยถ้อยคำยาวผ่านทางโซเชียลส่วนตัว ในโพสต์ดังกล่าวเจ็ทอธิบายถึงเหตุผลที่ครอบครัวต้องดำเนินเรื่องทางกฎหมาย พร้อมยืนยันว่าไม่มีประเด็นขัดแย้งใดๆ ตามที่บางกระแสคาดเดาไว้ โดยมีข้อความว่าเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเกี่ยวกับกรณีของคุณแม่ ผมขอชี้แจงดังนี้ครับ ช่วงนี้มีหลายท่านเป็นห่วงและส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวของเรา ซึ่งพวกเราขอขอบคุณจากใจจริงครับ อย่างไรก็ตามก็มีบางข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง จึงขออธิบายให้ทุกท่านรับทราบอย่างถูกต้องนะครับ คุณแม่ของพวกเราเป็นอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นภาวะที่พบได้ตามวัยผู้สูงอายุ และมีปัจจัยด้านกรรมพันธุ์ร่วมด้วย การที่ครอบครัวต้องดำเนินเรื่องขอคำสั่งศาลเป็นเพียงขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อให้พวกเราสามารถจัดการธุรกรรมต่างๆ แทนคุณแม่ได้อย่างถูกต้องตามสิทธิ์และเพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านเท่านั้นครับ ผมและพี่จ๋าดูแลแม่อย่างดีที่สุดมาตลอด และยังคงร่วมกันดูแลท่านด้วยความรัก ความเข้าใจ และความสามัคคีในครอบครัว และทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เรารับรู้และตัดสินใจร่วมกัน ไม่มีความขัดแย้งหรือประเด็นเรื่องทรัพย์สินใดๆ ตามที่บางกระแสเข้าใจผิดครับ ครอบครัวของเราขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกท่านอีกครั้งนะครับและใต้โพสต์ก็มีพี่สาวอย่างจ๋ายศนีย์นั้นก็เข้ามาคอมเมนต์น้องชายด้วยว่าไม่ตีกันค่ะแม่น้ำทุกสายของบ้านนี้ต่างไหลลงสู่คินคินค่ะรักพี่เจษ รวมถึงแฟนๆที่พากันคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวจิ๋มมยุรฉัตรกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ